พลังดึงดูดที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน ไม่ได้อยู่ที่โชคลาภ แต่อยู่ที่จิตใจของเราเอง หากเรามีจิตใจเมตตา ทุกสิ่งรอบตัวก็จะค่อยๆแปรเปลี่ยนตามพลังงานนั้น คนดีๆจะเข้ามาในชีวิต โอกาสที่ดีจะปรากฏ แม้แต่ภัยร้ายก็ยังบรรเทาเบาบาง ดังนั้น หากคุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เริ่มจากวันนี้เลยครับ เริ่มจากแผ่เมตตาให้กับตัวเอง และขยายออกไปสู่ผู้อื่น ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ดังนั้น หากวันนี้คุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ลองเริ่มง่ายๆ ด้วยการฝึกเมตตา คิดดีกับผู้อื่น พูดดีกับผู้อื่น และหวังดีต่อทุกชีวิต พลังงานนั้นจะกลับคืนมา